วันนี้เราก็จะเต็มเรื่องมูเตลูเหมือนกันเพราะเราก็มูอยู่แล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็ จริงๆแบบหลังๆมายรู้สึกว่าการที่เราทำคอนเทนต์สายมูอะหนึ่งอย่างที่ทำให้เรามีแรงในการทำต่อคือเป็นคอมเมนต์จากทุกๆคนเลยค่ะคือคนที่มาไลค์มาแชร์แล้วทุกคนบอกว่าเฮ้ยไปไหว้ตามคุณมายแล้วแบบสำเร็จสมหวังเลยค่ะก็รู้สึกว่าทำให้เรามีแรงในการทำคอนเทนต์มากขึ้นและอย่างมายถ้า trick ของมายถ้าเกิดว่าใครดูอะค่ะมายจะพยายามอธิบายให้ละเอียดเหมือนเราอะเคยประสบปัญหามาก่อนเวลาเรามูเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงถึงถูกต้องต้องไปถามใครเงี้ยค่ะคือทุกที่ที่มายไปมันก็จะพยายามแบบเล่าเรื่องในสไตล์ของมายแล้วก็แต่ละคนที่เลือกไปแต่ละที่ตามเพื่อให้รู้ว่าเราจะไปขออะไรกับเทพองค์ไหนหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆเหมือนเวลาเราไปขอในแต่ละที่เรื่องที่จะขอก็จะแตกต่างกัน
อืม ใช่ค่ะ
อย่างเหมือนตอนที่ขอพระแม่รัศมีก็เหมือนกันถูกไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะถ้าอย่างของพระแม่ลักษมีส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของความรักใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องของการเงินอะไรอย่างนี้ค่ะคอนเทนต์ล่าสุดแน่เลยใช่ไหม ค่ะจริง
มันมีวิธีการพูดไหมคะเพราะว่าเกิดในทางพ่อแม่ว่าเราขอแล้วเราก็ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่ไหมคะ จริงๆมายจะอยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆการขอพรกับองค์เทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะเหมือนการที่เราเข้าหาผู้ใหญ่คือง่ายๆเลยเราไม่ต้องแบบไปประดิษฐ์อะไรคำเลยเหมือนกันที่เราเล่าเรื่องอะค่ะว่าเฮ้ยชีวิตหนูนะหนูเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะหนูต้องการอะไรขอแบบองค์แม่องค์พ่อช่วยหน่อยจริงๆมันเป็นเหมือนการที่เราแบบสื่อสารเล่าเรื่องเลยอยากให้ทุกคนลองเล่าในสิ่งที่เรารู้สึกเล่าด้วยความจริงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆไหมว่ามันง่ายมากๆ
ถ้าสำหรับตัวหมายเองในการไปมูแต่ละครั้งต้องจัดเต็มจัดชุดใหญ่อะไรอย่างนี้มีไหมครับ
จัดเต็มไหมใช่ไหมคะก็จริงๆไมค์ก็อาจจะจัดเต็มในกำลังที่เราไหวคือไมค์รู้สึกว่าหนึ่งอย่างคือไม่ว่าจะเป็นของไหว้การแต่งตัวไมค์ว่ามันเป็นสิ่งที่โอเคเราทำแล้วสบายใจถ้าเราไม่เดือดร้อนแต่หลักๆอย่างที่ไมค์บอกเสมอเลยว่าจริงๆอ่ะบุญของเราหรือความดีอ่ะเป็นสิ่งที่ท่านอยากได้มากที่สุดหรือความจริงการที่เรานั่งสมาธิเหมือนถวายลมหายใจอย่างเงี้ยค่ะไมค์รู้สึกว่าจริงๆมันง่ายมากๆเลยอ่ะเราไม่ได้จำเป็นต้องเฮ้ยเป็นของราคาแพงหรือว่าต้องจัดชุดใหญ่อะไรอยู่ที่ใจล้วนๆเลยค่ะอย่างไมค์ก็บางทีทำแล้วมัน เติมเต็มสบายใจค่ะ
สบายใจ แต่มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช่ไหมครับในเรื่องตัวแม่สายมูของเรา
จริงๆก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกันค่ะก็อยากจะให้ทุกคนแบบอย่างที่ไมค์บอกเนอะว่าสามารถตามได้โดยที่ทุกคนไม่เดือดร้อนให้ตามอย่างมีสติแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราต้องปฏิบัติด้วยคือไม่ใช่ว่าเราขอพรว่าเราอยากรวยเราอยากสำเร็จเราอยากมีชีวิตที่ดีแต่ว่าเรานอนอยู่บ้านเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ได้อย่างไมค์ก็คือถ้าใครเห็นก็จะเป็นคนที่แบบ ไมค์รู้สึกว่าไมค์ขยันมากเกินไปปีนี้ต้องแบบช้าๆลงคือเหมือนไม่ได้มีเวลาให้ตัวเองอยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีคนมาขอทริคในการมูเตลูของเราเยอะไหมครับ
ขอเทคนิคในการมูจริงๆก็เยอะคืออย่างไมค์อะไมค์จะเป็นคนไม่ค่อยมีโชคแต่ไมค์เคยไปทำคลิปแบบเหมือนขอพรกับแม่ชี ที่หนึ่งศรีบุญเรืองสักที่นะคะแล้วก็มีคนตามไปแล้วเหมือนเขาได้เลขแล้วเขาก็ถูกแบบถูกหวยกันแล้วก็รู้สึกดีนะคะคือตัวเราอะรู้ว่าเราไม่ได้มีโชคด้านนี้อะไรเงี้ยอาจจะต้องเป็นคนที่ทำงานแต่บางทีเวลาเห็นคนที่เขาไปจริงๆมายเป็นคนชอบอ่านคอมเมนต์ที่ทุกคนเมนต์อะไรเงี้ยค่ะก็จะคอยตามอ่านเสมอแล้วก็ดีใจมากที่ทุกคนไปแล้วบอกว่าสำเร็จตามคุณมายคือล่าสุดอะเพิ่งมาทำคลิปที่ศาลหลักเมืองที่พระประแดงค่ะองค์พ่อพิฆเนศที่เก่าแก่มากคนคอมเมนต์เยอะมากแล้วแชร์เยอะมากๆเลยค่ะจริงๆก็ตามไปได้
อย่างพอเรามูบ่อยๆอย่างนี้พี่สงกรานต์เขาก็มามูกับเราด้วย
ค่ะ เขาก็คือตอนแรกๆเขาไม่ค่อยมูเลยแต่ตอนหลังพี่สงกรานต์เนี่ยจะนับถือพญานาคค่ะเป็นหลักอยู่แล้วหลังๆเขาก็มีมูตามเราบ้างแล้วก็มีชวนเราไปมูบ้างคือเหมือนเปิดใจเขาในเรื่องการมูมากขึ้นเราไม่ไหว้พระหรือไหว้องค์เทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะชวนเขามาไหว้ด้วยค่ะ
ค่ะ เคยขอที่ไหนในเรื่องของธุรกิจแล้วแบบปังมากก็เห็นเวลาแบบขึ้นไลฟ์ทีนึงแบบยอดแตกแค่แป๊บเดียวเลยอ่ะ
จริงๆไม่น่าเชื่อเพราะเมื่อสักครู่ที่ฟังแม่ตอกแตกสัมภาษณ์ค่ะไมค์ก็เป็นคนหนึ่งที่จะไปวัดแขกเสมอไมค์ไปวัดแขกทุกเดือนเลยค่ะไปจริงๆถ้าเกิดว่าใคร คนจะไปเจอไมค์ตามที่วัดแขกบ่อยมากไมค์ก็จะเหมือนไปขอแต่ส่วนใหญ่ไมค์ก็จะขอให้เหมือนท่านช่วยกำจัดอุปสรรคในช่วงไหนที่รู้สึกว่ามันติดขัดอะบางทีมันจะสัมผัสได้ว่าเอาอันนี้มันจะได้และมันติดอะไรนะอย่างเงี้ยก็จะไปขอให้พระแม่เปิดทิศเปิดทางค่ะแล้วก็อย่างขอยอดบางทีเราอาจจะขอไป 100% มารู้สึกว่าบางทีอะเทพพอจะประทานพรนะ 80 ถึง 90% ก็ถือว่าโอเคแล้วถือว่าท่านให้พรแล้วมันก็จะกลับไปค่ะเหมือนเด็กที่เขาหาผู้ใหญ่เวลาเราได้อะไรที่เราแบบเราได้สำเร็จแล้วเนื้อก็เข้าไปขอบคุณท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเราทำคอนเทนต์แบบนี้มันมีคอมเมนต์ในแง่ลบที่แบบเราเล่นกับความเชื่ออะไรอย่างนี้บ้างไหมครับตัวมายอะไรเงี้ยเพราะว่า
โห
หลายคนก็คิดว่าเป็นการไปทำคอนเทนต์ไม่ได้เป็นการไปขอพรจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมคะ จริงๆมีไหมอาจจะมีแต่ไม่เห็นหรือว่าไม่อาจจะยังไม่เห็นใช่ค่ะแต่ว่าอย่างที่มายจะพยายามย้ำอยู่เสมอเลยว่าจริงๆเราต้องมูอย่างมีสติไม่เชื่อว่าเรามีคนที่ทั้งความศรัทธาทุกคนมีอยู่แล้วแหละอย่างน้อยคือ
ไม่ได้เห็น ไม่ได้เข้าตา
เราเชื่อในพ่อแม่อย่างน้อยพระที่บ้านของเราค่ะคุณพ่อคุณแม่หรือครอบครัวเป็นสิ่งที่เราทำดีกับท่านนะเสร็จแล้วสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่บางทีเสริมอย่างเทพไม่เชื่อว่าบางทีเทพจะสามารถประทานพรในบางสิ่งที่ บุญบารมีเราอาจจะยังไม่ถึงเนอะเราอาจจะต้องแบบเสริมไปแล้วขอพรองค์ท่านในสิ่งที่บางทีอยากให้เกิดปาฏิหาริย์หรือสิ่งที่บุญวาสนาเราอาจจะยังไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ทุกครั้งเวลาที่เราขอแล้วสำเร็จเราจะให้สัจจะกับคุณพ่อแม่ทุกครั้งถูกไหมคะ
ให้สัจจะมาใช่
คืออย่างเช่นกลับไปบอกเขาแล้วเราเขาให้แล้วเราก็กลับไปหาเขาอีกอย่างเงี้ย
ใช่ส่วนใหญ่มายจะเป็นคนไม่แทบไม่บนเลยค่ะแต่มายจะรู้สึกว่าถ้ามายสำเร็จมาอยากกลับไปหาเหมือนให้ท่านเห็นหน้าเราอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นมากกว่า
อย่างนี้เวลาที่เราจะคิดคอนเทนต์ในเรื่องของการไปมูในแต่ละที่
ค่ะ
เราเลือกจากที่เราอยากไปหรือว่าเราดูจากกระแส
จริงๆไมค์แทบจะเลือกจากที่มายอยากไปเลย คือกระแสบางทีเป็นคนตามไม่ทันทุกคนพูดตรงจริงว่าเห็นแล้วแหละว่าเป็นกระแสแต่ว่าสุดท้ายไมค์จะต้องรู้สึกว่าองค์เทพที่ไมค์จะไปทำคลิปอะไมค์อยากจะไปทำด้วยความศรัทธาที่จะถ้าเราบอกต่อทุกคนเชื่อในพลังบุญไหมคะเหมือนเราขอคนเดียวอะความศรัทธาของเราเป็นคนเดียวแต่ถ้าเกิดว่าเราบอกต่อแล้วเรากระจายให้มีคนยิ่งมาหาท่านด้วยความศรัทธาเหมือนเราอะค่ะมันจะยิ่งเป็นแบบพลังที่มันใหญ่ขึ้นแล้วก็บางทีแอบมีทริคว่าอาจจะขอองค์เทพว่าขอให้ประทานพรให้ลูกเป็นคนแรกค่ะอะไรอย่างนี้แอบใส่เข้าไปนิดนึง
แค่คิดแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แบบว่าไปที่อินเดียหนูก็แบบขอให้แบบ
ขอยังไงบ้างอะมาที่อยากรู้
จริงๆหรอไหมก็
พูดยังไง
พูดยังไงใช่ไหมคะก็จะแบบมาจะบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดชื่อคุณพ่อชื่อคุณแม่แล้วบ้านที่อยู่อาศัยค่ะแล้วก็ก่อนอื่นมาจะถวายบุญไหมที่บอกถวายบุญให้กับเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน แล้วก็บอกว่าขอให้บุญที่ลูกทำมาทั้งหมดถวายให้กับท่านแล้วก็ค่อยเริ่มในการขอพรค่ะแล้วก็อาจจะแอบใส่ทริคก็แบบขอให้ลูกเป็นคนแรกนะคะตอนท้ายถ้าไม่ลืมอย่างเงี้ยเพราะบางทีต่อคิวยาวอะพี่เราก็โอเคขอสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นพี่ขออนุญาตถามอีกหนึ่งเรื่องครับ
ได้ค่ะ
การเต้นทุบสะโพกเป็นเหตุครับน้องไม่เห็นหรือยัง
เห็นแล้วมันมี
เออ มันที่
ยอดวิวพุ่งมากไม่ตกใจมากเลยค่ะที่พี่สงกรานต์นี่หนูใช่ไหมคะ
เออ ใช่ใช่ครับ
ความจริงก็
มันเกิดดราม่าที่ยอดวิวพุ่งแล้วอาจจะเป็นดราม่าไปด้วย
เขาอาจจะเห็นแล้วเขาก็คงเต้นจังหวะก็ไม่ตรงพยายามทำอะไรคือเอาจริงมันก็เหมือนไปชวนแกแหละแกก็งานยุ่งช่วงนี้แบบมาโอเคเล่นคอนเทนต์กันก็เป็นจังหวะที่ไม่คาดคิดเหมือนกันค่ะไม้ก็แต่จริงๆอ่ะมันเบากว่าพี่มันก็อาจจะเป็นด้วยจังหวะแบบเราทรงตัวไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะเป็นภาพที่แบบนั่นออกไปแล้วก็จริงถ่ายเทคเดียวแล้วรู้สึกว่าโอเคมันธรรมชาติดีแล้วแหละเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่คนต้องการดูใช่ไหมคะน่าจะใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดแล้วโพสต์ไปสนุกสนุกค่ะแต่ก็กระแสก็มีทั้งบวกและลบเนอะ
อืม ใช่
แต่ว่าหนูโอเค
หลายคนมองว่ามันเป็นการไปให้เกียรติการอะไรอย่างนี้อีกแล้วเพราะคราวที่เราก็มีอีกแล้วที่เรื่องไอเนี้ยตีอะไรอย่างเรื่องของอะไรเงี้ยกับเรื่องนี้ยังไงครับ
ใช่ไหมคะ ใช่ไหม สำหรับไม้ใช่ไหมคะคือไม้ก็น้อมรับแหละพี่สงกรานต์เขาก็ได้อ่านคอมเมนต์แล้วหนูก็บอกว่าพี่เนี่ยเขาก็บอกว่าเออก็ต่อไปจะมาระวังมากขึ้นค่ะแต่ความจริงใน part ของไม้คือมันเป็นสิ่งที่แบบโอเคเราหยอกล้อเล่นกันมันอาจจะ ในแต่ละคู่หมายว่าเลเวลในการหยอกล้อเล่นกันมันอาจจะแบบว่าแตกต่างกันแต่สำหรับของเราคือไม้โอเคค่ะไม้ก็แบบขำๆไปสนุกสนุกค่ะก็แต่น้อมรับทุกคอมเมนต์นะคะแล้วก็บอกพี่การแล้วว่าต่อไปอย่าเล่นแรงแบบนี้คนเขาไม่ชอบ
แต่ว่าหนูไม่ได้นอยใช่ไหมเพราะว่าเขาจริงๆเขาก็ไปเปลี่ยนอีกคู่หนึ่งซึ่งคู่พี่แพทดูหนักกว่าของคู่หนูอีกแต่ว่าก็กลายมีคนเข้ามาคอมเมนต์ดราม่าเฉยเลยซึ่งเป็นคลิปน่ารักน่ารักมาก
ใช่ไหม ใช่ไหมคะไม่น้อยไม่ค่อยน้อยค่ะไม่น้อยเพราะรู้สึกว่าเหมือนเรา เราก็ผ่านอะไรมาแบบว่าหลากหลายคอมเมนต์มาเนอะจนถึงวันนี้มันก็รู้สึกว่าจริงๆอ่ะทุกคำคอมเมนต์คำติชมแล้วแค่นำสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่ามันเป็นข้อที่ไม่ดีของเราจริงๆมาปรับปรุงอะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะบอกว่าไม่น้อยแล้วก็พร้อมที่จะมีพลังบวก
อืม
energy บวกเพื่อส่งต่อทุกคนเพราะแบบปีนี้ตั้งใจมากอยากให้ทุกคนที่มาเจอเราอ่ะมันคือพลังในตัวเราจริงๆคือมันมีช่วงที่น้อยผ่านมาแล้วมันก็เลยอยากจะแบบพัฒนาตัวเองด้วยในการแบบอ่ะอยากจะรับมีงานน้อยลงบ้างมีวันที่เรารู้สึกได้อยู่กับตัวเองบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ตัวพี่การไง
พี่กันน้อยไหมเขา
เขาแบบเขาพยายามเล่นกับเราแต่อยู่ดีเขาก็จะแบบว่าโดนด่าซะงั้นเอออะไรอย่างเงี้ย
โดนอีกแล้วใช่ไหมคะ เขาก็ไม่น้อยนะไม่ว่าพี่สงกรานต์เขาก็น่าจะผ่านอะไรมาไม่น้อยกว่าไม่เหมือนกันทั้งสองคนแล้วก็เลยแบบโอเคไม่เชื่อพี่การเขาค่อนข้างมีแบบ ความเข้าใจเขาเติบโตมาแล้วเขาก็ค่อนข้างแบบที่จะรู้แหละว่าอะไรยังไงเนี่ยค่ะไม่น้อย
หลังจากนี้มันจะแบบรายการทำคอนเทนต์คู่อะไรเงี้ยตัวพี่การจะไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
เนี่ยเพิ่งให้เขาปิดไฟล่าสุดก็ปิดไม่ตรงจังหวะ
เออมัน เออ
ที่เขาเล่นกันแต่ว่ามีคนคอมเมนต์ว่าคุณไมค์ก็เต้นไม่ตรงจังหวะพี่การก็เลยปิดไฟไม่ตรงจังหวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆก็ เดี๋ยวจะบอกแกเดี๋ยวก็จะฝากไปบอกว่าพี่การคนแบบว่าไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยมันจะดูแบบไม่เป็นธรรมชาติมันถ้าเกิดไปทำอีกคอนเทนต์นึงอะไรเงี้ยเพราะว่ามันต้องมานั่งระแวงกับพวกที่จ้องจะเข้ามาสองจ้องเข้ามาคอมเมนต์ไม่ดี
ใช่ไหม สำหรับไมค์ไม่ระแวงคือรู้สึกว่าไมค์คือเราอ่ะก็มีการสกรีนสำหรับตัวเราก่อนแล้วเนอะว่า
เออ
มันประมาณนี้เราโอเคแล้วไมค์ก็จริงๆอ่ะมันมีปรึกษาคนรอบตัวแบบว่าผู้ช่วยผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในมุมเราจริงๆเราไม่ได้มีเจตนามันก็เข้าใจเจตนาพี่สงกรานต์ด้วยเขาอาจจะอยากให้คอนเทนต์มันดูสนุกเนอะคนอื่นเขาแบบน่ารักไปเยอะแล้วแล้วก็ด้วย character ของเขาที่เขาอาจจะชอบแหย่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เกรงค่ะเดี๋ยวมีอะไรมาเซอร์ไพรส์อีกแน่ๆก็รอติดตามไปกด follow กันไว้ได้ค่ะ
แต่ก็
เราแอบงงไหมคะว่าอยู่ๆก็มีดราม่าเพราะว่าเขาก็แบบแตะเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
มีดราม่าขึ้นมา
ใช่ไหมก็งงก็งงไหมก็ตอนแรกก็มีทำก่อนลงก็มีคิดในใจเผื่อแล้วนิดนึงค่ะแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะแบบ
อ๋อ มีตั้งรับไปแล้ว
ก็อาจจะมีไหมบอกว่าพี่การใจนี่หรอพี่การบอกอันนี้แหละแบบเรียวๆหนึ่งเทคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีแต่ว่าสุดท้ายก็มีจริงๆก็เลยโอเคค่ะ
เออ
แต่ยืนยันว่าไม่ได้เตะแรงเลยแค่แบบแตะเบา
ไม่เตะแรงยังแบบว่าไม่มีรอยฟกช้ำไม่ได้แตะเหมือนแค่เอา
แค่แตะเราไม่ได้เตะด้วยเนาะ
สะกิดนิดนึงแต่มันอาจจะใช้แบบข้างล่างสะกิดคนเลยอาจจะแบบไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยแล้วเราแบบเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆหรือเปล่าไม่รู้ค่ะอะไร
แต่ก็มีคนออกมาปกป้องหนูเหมือนกันแบบว่าเขาทำเป็นคู่แบบน่ารักหยอกล้อเล่นกันอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ใช่ไหมคะ จริงๆก็เอาตรงๆอยากให้ทุกคนมองว่าแบบก็อาจจะเป็นถ้าทุกคนดูแล้วมันสบายใจแล้วมันยิ้มได้เนอะก็เป็นเรื่องที่แบบ happy ไปกับคอนเทนต์หนูแล้วกันเพราะจริงๆหนูก็ตั้งใจทำแต่ส่วนใหญ่ตัวไมค์ก็ไม่อ่านทุกคอมเมนต์ค่ะแล้วก็ไม่โกรธไม่นอยทุกคนแบบไม่ต้องเป็นห่วงสำหรับแฟนๆเนอะบางคนก็จะเป็นห่วงเราว่าน้องไมค์จะเครียดหรือเปล่าไม่มีเลยจริงๆค่ะแล้วก็ยังรู้สึกสนุกกับการทำคอนเทนต์ในทุกวันค่ะก็ อยากจะให้ทุกคนแบบติดตามเอาจริงไมค์คอนเทนต์ไมค์คือหยิบสิ่งใกล้ๆตัวที่เป็นตัวไมค์จริงๆออกมาพยายามอยากให้ทุกคนรู้ว่าตัวตนเราเป็นยังไงมากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะจริงๆเป็นคนแบบ ไม่ค่อยคิดมากด้วยมั้งคะก็เลย
อืม เหมือนมันผ่านอะไรมาแล้วเยอะแล้วเนอะมันก็เลย่ตั้งรับแล้วก็ทำใจกับมันอยู่แล้ว
happy ไปได้ ใช เราก็เหมือนเราก็เติบโตขึ้นในส่วนที่เราแบบมองเห็นหลาย ๆ มุม แล้วเราก็มีสิ่งที่เราเรียนรู้และศึกษาเพิ่มเติมในหลายๆหลายๆเรื่องในการแบบเติบโตในทั้งความคิดแบบทัศนคติอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้เราค่อนข้างแข็งแกร่งขึ้นค่ะ น้อยน้อยลงบางทีเรารู้สึกได้แต่ว่าเราปล่อยแล้วก็วางตรงนั้นเพราะเราไม่สามารถกลับไปแก้อดีตได้จริงๆ เราได้แต่ทำทุกวันนี้ให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะพยายามระวังคอนเทนต์มากขึ้นนะคะ
แต่หมายคิดว่าบางคอมเมนต์เขาต้องจับผิดเราเกินไปหรือเปล่าเพราะมันแบบ
ใช่ มีค่ะหมายเห็นบางคอมเมนต์ก็คือจะแบบ ไม่ว่าจะอะไรก็จะแบบมีเป็นคอมเมนต์เดิมๆนะที่จะแบบมาพยายามคอมเมนต์ลบแต่หนูก็จะตอบกลับไปเขาด้วยความน่ารัก แล้วก็มีบางคนที่แบบเหมือนพอเราตอบเขาดีๆอะค่ะเขาก็หายไปนะ แต่ว่าก็อาจจะมีบางคนที่ยังคอมเมนต์ลบอยู่ แต่ไมค์ก็เชื่อว่าเราไม่สามารถบังคับให้ทุกคนมารักเราได้ค่ะ เราแค่ทำอะไรแล้วเราสบายใจแล้วเรามีความสุขกับมัน แล้วก็ ทุกคนที่เป็นพลังลบแล้วก็ไม่เลือกที่จะรับ เพราะไม่งั้นมันจะมาแบบทำให้พลังงานของเรามันไอ้นี่ลงแล้วต้องเอาตัวเราให้อยู่แบบพลังงานอยู่บนๆไว้อะไรเงี้ยลอยๆเหนืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันดอก ลอย มาที่ขอถามเรื่องแบบว่าแต่งงานหน่อยค่ะจะมีแผนไหมเพราะเมื่อกี้เห็นแม่หมอตอนแต่แซวแล้วว่า
จริงได้ ไอ้หมอว่าแต่
การดูของเรามันก็อาจจะส่งผลทำให้เรามีข่าวดีในปีนี้เร็วๆนี้อะไรอย่างเงี้ย
แม่หมอถามหนูคำแรกสามตัวท้ายเลขบัตรประชาชนมีเลข4 ไหมหนูว่า
อ่าเห็นไหมเขาเช็คดวงเราแล้ว
ไม่มี ไม่เลข4คือเลข4คือไม่สมหวังเรื่องความรักใดๆแบบไม่มีเราไม่มีแต่ว่าจริงๆอ่ะไมค์ก็เป็นคนแบบอ่ะเราก็มูประมาณนึงมีดูดวงประมาณนึงคือไมค์เป็นคนมีคู่ยากประมาณนึงค่ะหรือถ้ามีคู่อาจจะต้องแบบเป็นคู่แบบเขาเรียกว่ามีตำหนิอันนี้คืออาจจะเป็นแบบชาวต่างชาติหรือว่า
อ้าว
อะไรนี้ก็อ่ะเราก็
เออเข้าใจเข้าใจ
อาจจะตรงอยู่ก็เลย
เออ แล้วแต่ว่าเรามีคุยกันไหม
จริง มีคุยกันไหมเหรอคะแต่ เร็วๆนี้ยังไม่มีจริงค่ะ คือตอนนี้มีแต่คุยเรื่องงาน แต่ในอนาช่วยธุรกิจ
ธุรกิจใช่ไหม
คือช่วงนี้พี่สงกรานต์ก็เหมือนมีทั้งงานราชการ แล้วก็มีกลับไปช่วยงานที่บ้านด้วยค่ะเนี่ยไม่ก็ว่าเดี๋ยวจะไปช่วยในการทำคอนเทนต์แบบ โรงแรมของเขาที่นู่นเพราะเรารู้สึกเราทำคอนเทนต์เราสนุกอ่ะบางทีเรารู้สึกทำอะไรที่ มันเป็นสิ่งที่เรารักแล้วมัน happy ค่ะ
ก็ให้หมอดูเขาทายไปก่อนว่าแต่ไม่ใช่ปีนี้แน่นอน
ปีนี้ยังเลยใช
เออ่
ยังค่ะ จะหมดปีแล้วอีก6 เดือนทำงานก่อน
รอไปก่อนเนาะปีหน้าเราค่อยมาถามอีก
รอก่อนปีหน้าทำใหม่นะคะ ได้ค่ะ ยังเลย ปีหน้าก็ยังค่ะ
ปีหน้าก็ยังเหรอ
ใช่ อีกสักอยู่แบบมัน
อยู่แบบนี้มันสบายใจอยู่แล้วอะเนาะ
ภาพนิ่งกล้องนี้นะคะ
ได้ค่ะ
หนึ่งสองสามค่ะ
ได้ค่ะ